ยังอยู่ที่แยกเกียรติกายนะคะ ตอนนี้ผู้ชุมนุมมาชุมนุมกันที่แยกเกียรติกายแล้ว มาดักรอสวที่ออกจากนอกสภา บรรยากาศก็ดุเดือดตามที่เห็นนะคะ หากรถคันไหนที่เป็นรถสวก็สังเกตได้ว่ารถคันนั้นจะไม่ค่อยเปิดกระจกอะค่ะ ถ้าคันไหนเปิดกระจกแสดงตัวก็ถือว่า มีการแสดงตัวก็จะเป็นสสฝ่ายค้านบ้าง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝ่ายค้านนะคะ แต่คันไหนที่ปิดกระจกแล้วก็คาดว่าเป็นรถสวผู้ชุมนุมก็ตะโกนเสียง สาปส่งเสียงด่าทอ
เขามีเงิน
เดี๋ยวเราลงไปดูบรรยากาศข้างล่างด้านในกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวลงจากสะพานลอยก่อนนะคะ วันนี้สื่อเถื่อนปีนสะพานลอยขึ้นมาค่ะ สะพานลอยเมืองไทยก็มีสายไฟอยู่บนหัวเงี้ยค่ะ หมิ่นเหม่เหลือเกิน แกนนำด้านบนนะคะ ก็คือทนายอานนท์ที่ส่งเสียง
สักครู่ ผู้แทนราษฎรของเรา
ด้านบนก็คือทนายอานนท์นะคะ
จะเดินออกมาชี้แจงกับพวกเราว่ามันเกิดอะไรขึ้นในสภา ผู้แทนของเราที่เราเลือกไปกับมือ วันนี้ถูกตบหน้าด้วยสวที่ฆ่าเผด็จการ สักครู่ถ้าผู้แทนมาถึงขอให้ทุกคนปรบมือต้อนรับดังๆนะครับ เดี๋ยวถ้าผู้แทนมาให้เขาชี้แจงกับเราแล้วเราจะกลับไปทำกิจกรรมอีก พี่น้องครับ พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยครับ ปรบมือดังๆให้สสของเราหน่อย ดังๆ ดังๆ แม้ว่าวันนี้เราจะพ่ายแพ้ในการลงมติแต่พวกท่านชนะใจประชาชน ฝากไปบอกสสด้วยถ้าประชาชนลงถนนมาลงถนนกับเรา เปิดทางให้สสพวกเราเข้ามาตรงนี้หน่อย พี่น้องครับเปิดทางให้สสมายืนตรงหน้าผมหน่อยเครื่องเสียงเราไม่ถึงเปิดทางหน่อย พี่น้องครับผม พี่กาย คุณดาวพิภพ พี่น้องครับขยับเลยครับไม้ตัวนี้ครับเอาไม้ตัวนี้
พ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับ พิธาพูดอยู่ครับ ตลอดครับได้ยินไหมครับ ใช่นะครับ โอเคครับตรงนี้ดีกว่าครับพี่น้องครับพี่น้องครับ ฟังผมหน่อย ตลอด3 เดือนที่ผ่านมาผมในฐานะพรรค ก้าวไกลทุกคนทำงานกันอย่างเต็มที่ เพื่อที่จะให้วันที่ 23 และวันที่ 24 นี้เกิดขึ้นได้ ทุกคนรู้ดีว่ากำลังในสภาของพวกเราไม่เพียงพอ ผมออกมาที่นี่เพื่อที่จะมาขอบคุณพลังของพี่น้องประชาชนทุกคนขอบคุณในอานุภาพของประชาชนขอบคุณในอานุภาพของพลังประชาธิปไตยที่ทำให้ผมในฐานะที่เป็นผู้แทนของพวกท่านได้มีโอกาสอภิปรายแก้ไขรัฐธรรมนูญในวันที่ 23 และวันที่ 24 ที่ผ่านมา ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณมากครับ แต่อย่างไรก็ตาม ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แต่อย่างไรก็ตาม ผมพา สมาชิกผู้แทนราษฎรของพรรคผม ออกมาขอโทษพี่น้องประชาชน ที่พวกผมไม่สามารถทำในสิ่งที่พวกต้องการสำเร็จได้ผมต้องขอโทษพวกท่านครับ ความในใจของพิธา ความในใจของพิธาคือผมผิดหวัง ที่ผมพยายามอยากจะหาทางออกให้กับประเทศ หาทางออกให้กับพี่น้องประชาชน หาทางออกให้กับประชาธิปไตยหาทางออกให้กับรัฐบาลหาทางออกให้สวถอดปืนออกจากกองไฟเพื่อให้ประเทศนี้ไม่ถึงทางตันเสียใจที่สวไม่รับไมตรีจิตตรงนี้และทำให้ผมต้องมายืนคุยกับพี่น้องณตรงนี้ครับ ถึงแม้ ผมจะผิดหวัง ว่าคนไทยในสภาไม่สามารถทำอะไรได้ แต่ ผมและสมาชิกพรรคก้าวไกลจะไม่หมดหวัง เราจะไม่หมดหวังในการที่จะแก้ปัญหากับพี่น้องประชาชนการเปิดในสภา ถ้าเปิดสมัยประชุมหน้าร่างของพี่น้องไอรอในการเสียงจะยังมีอยู่ เราจะร่วมอภิปรายให้เข้มแข็งมากขึ้นอภิปรายกันอย่างเป็นเอกภาพอภิปรายจนกว่าเขาจะยอมเราครับ นอกจากนี้ถ้ายื่นญัตติไปแค่ใต้ญัตติเขาไม่ยอม272ไม่ยอมคราวหน้า269ยกไปให้หมดเลย269ยังไม่ยอมอีกถึงเวลาที่มีเหมือนอยู่สภาเนี่ยขอบคุณมากครับ
นี่ครับพี่น้องครับ เปิดทางให้สสของพวกเราออกนะครับ ปรบมือเป็นกำลังใจให้หน่อยครับ พี่น้องนักข่าวรบกวนถอยหลังนะครับ
พิธา พิธาใช่ อ้อได้ไงนั่นน่ะดิ ไม่ฉี่แล้วใช่ไหมเรียบร้อยสบายแล้วเหลือเจ๊อ้อยเจ๊อ้อย ไม่รู้เอาไว้อยู่ข้างๆอานนท์อ่ะ เอาเจอแล้วพิธาพิธา พิธาจอดรถเลยเหรอ ชวนออกไปพิธาลงมาพูดเลย
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย อย่าเพิ่งหมดหวังอย่าเพิ่งหมดหวัง เรายังมีอีกหลาย step เรายังมีการประชุมสมัยหน้านะครับ ไหนพวกเราขอดูเจ้าของร่างแก้รัฐธรรมนูญพรรคประชาชนชู3 นิ้วนะครับ ใครเป็นหนึ่งในสองรายชื่อต้อง การแก้รัฐธรรมนูญชู3 นิ้วขึ้นมาครับ ขอยืนยันนะครับขอยืนยันเปิดข้อบังคับประชุมสภาอ่านเมื่อสักครู่ยืนอ่านอยู่ตรงนั้นนะครับระหว่างที่พี่น้องตะโกนคำนั้นกันอยู่ ข้อ 41 บอกเพียงว่าถ้าหาก มีเรื่องเดียวกันพิจารณาแล้วในสมัยประชุมหนึ่งเรื่องคล้ายกันจะยกขึ้นมาประชุมอีกครั้งพร้อมกันไม่ได้ ในสมัยนั้น
เดี๋ยวออกมา
แต่ว่าสมัยหน้ายังไม่ตกไปสมัยหน้ายังไม่ตกไปและ
แป๊บนึงนะคะ สื่อเถื่อนจะเป็นลมค่ะ
อย่าลืมว่าข้อบังคับประชุมสภาข้อ 41 ชัดเจนเขียนว่าทุกเรื่อง จะเอามาประชุมได้หรือไม่จะซ้ำหรือไม่ จะตกไปหรือไม่ ประธานชวนหลีกภัยสามารถยกเว้นได้ทุกเรื่องนะครับประธานชวนหลีกภัยสามารถหยิบร่างที่ประชาชนเสนอขึ้นมาอีกครั้งเมื่อไหร่ก็ได้สมัยนี้ ได้ เอาถามคนคนเดียวคุณกล้าปัดตกข้อเสนอประชาชนหรือไม่ ประชาชนเป็นแสนคนต้องการแก้รัฐธรรมนูญ หากกล้าปัดตกอยู่ที่เขาคนเดียวคุณชวนหลีกภัย เขาจะหยิบขึ้นมาอีกครั้งเมื่อไหร่ก็ได้หรือไม่หยิบก็ได้ เพราะฉะนั้นอยากจะฝากพี่น้องไทยที่เข้าชื่อมาด้วยกันอย่าเพิ่งหมดหวัง อย่าเพิ่งคิดว่า เสียงของท่านไม่มีความหมายอย่าเพิ่งคิดว่าท่านแพ้สวที่นั่งรถออกไปเหล่านั้น เรายังมีความหวังอยู่ที่เราทำงานร่วมกันติดตามต่อไปสมัยประชุมนี้หมดแล้วเพราะคนบางคนไม่อยากลงมติในวันนี้สมัยประชุมหน้าเปิดพฤศจิกายนก่อนถึงวันนั้นเจอกันแน่นอนนะครับ